แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนเบิร์นลีย์ สามต่อสอง สุดดราม่า โดยได้ประตูชัยจากลูกจุดโทษของบรูโน่ช่วงท้ายเกม หลังอามัดถูกดึงเสื้อ เกมนี้แฟนผีแทบหัวใจวาย เมื่อทีมถูกกดดันตลอด แต่สิ่งที่เห็นชัดคือเกมรุกมีชีวิตชีวากว่าเดิม เบรแดน เอมิโมสร้างความแตกต่างริมเส้น เล่นบอลจังหวะเดียวเฉียบคม ส่วนเมสันเมาท์พิสูจน์คุณค่าด้วยการสร้างสรรค์เกมในฮาล์ฟสเปซได้ดี แม้จะยังมีเสียงวิจารณ์ ด้านคุนย่าโชคร้ายเจ็บแฮมสตริงต้องพักราว สี่ สัปดาห์ ขณะที่เชสโก้ยังไม่ฟิตเต็มร้อย แต่หากสมบูรณ์จะเพิ่มพลังลูกกลางอากาศ ส่วนอามัดมีบทบาทสำคัญในการเรียกจุดโทษ เกมนี้ยังเผยให้เห็นปัญหาเกมรับ ผู้รักษาประตูทำพลาดจนเสียประตู ลุคชอยังไม่เหมาะกับบทบาทเซนเตอร์ และคู่กลางอย่างบรูโน่ คาเซมิโร่ยังไม่ลงตัว แม้ระบบ สาม สี่ สาม ของอาโมริมจะกระตุ้นความกระหาย แต่งานหนักยังรออยู่หลังฟีฟ่าเดย์ที่ต้องชนทั้งแมนซิตี้และเชลซี